แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดชายแดนนะครับที่มีการนำเข้าโคกระบือจากประเทศเมียนมาทำให้หลังกรมปศุสัตว์สั่งชะลอการนำเข้าผู้ประกอบการค้าโคกระบือในพื้นที่ได้รับผลกระทบมาก่อนหน้านี้ครับทางร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาโคกระบือและผลิตภัณฑ์แห่งชาติครั้งที่ 2 ประจำปีนี้ครับเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ประชุมพิจารณาปลดล็อกการนำเข้าโคเนื้อกระบือจากประเทศเมียนมาหลังผู้ประกอบการทราบข่าวเนี่ยก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสามารถค้าขายได้อีกครั้ง ทางนายสมพงษ์พิพัฒน์พงษ์ชัยปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าตั้งแต่ปี 2565 และ 2566 มีการนำเข้าโคกระบือจากเมียนมาเข้ามาในแม่ฮ่องสอนเนี่ยประมาณ 27,000 กว่าตัวเฉลี่ยเดือนละประมาณ 4,500 ตัวครับหลังกรมปศุสัตว์ชะลอนำเข้าช่วงกุมภาพันธ์ 2567 จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีโคกระบือจากเมียนมาเข้ามาในประเทศไทย ปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนยืนยันว่าได้ป้องกันการลักลอบการนำเข้ามาในพื้นที่รวมทั้งการควบคุมการเคลื่อนย้ายมาโดยตลอดนะครับซึ่งในช่วงนี้ในพื้นที่ไม่พบโรคปากเท้าเปื่อยในโคกระบือก็มีการติดตามผ่านกลไกทั้งปศุสัตว์อำเภอฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยในการรณรงค์ป้องกันแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยให้กับโคกระบือให้กับเกษตรกรปีละ2 ครั้ง พอทราบข่าวเรื่องของการประชุมของกระทรวงเกษตรว่าจะมีการปลดล็อกการนำเข้าตอนนี้ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆครับทั้งคอกกักกันสัตว์การตรวจติดตามโรคจัดทำกฎเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขในการนำเข้าอย่างละเอียดรอบคอบมากขึ้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบความพร้อมแต่ละช่องทางนำเข้าเพื่อลดผลกระทบของผู้เลี้ยงโคภายในประเทศและเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการค้าชายแดนโคกระบือแต่เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะต้องรอความชัดเจนจากกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ